สวัสดีครับ อันนี้เป็นลูกค้าจาก YouTube ส่งมานะครับ AirPods มาก็จะสภาพนี้ อันนี้น่าจะเป็นเศษเหล็กนะครับ เศษเหล็กเล็กๆ แล้วไปติดแม่เหล็ก พอติดแม่เหล็กปุ๊บ แล้วเราก็ปิดฝาเนี่ย มันจะเกิดรอยดำแบบนี้นะครับ คนที่ทำงานใกล้เครื่องจักรใกล้พวกเหล็กเนี่ย จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงจุดนี้นะ แบบนี้เศษเหล็กเล็กๆอะครับ ที่ติดแม่เหล็กอยู่อะเข้าไปฝังในเนื้อละ เอาออกได้ไหมออกได้ แต่อาจจะ ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำความสะอาดให้ดูเนาะ แล้วก็ส่วนของหู หูก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรอยค่อนข้างเยอะ นี่ ตันอยู่เป็นรอยนะครับ มือช่างอาจจะเลอะบ้างนะครับ เพราะผมทำงานต้องใช้มือเป็นตัวจับ อันนี้เป็นเปื้อนกาว <laughs> เอาไม่ออก โอเค เดี๋ยวมาดูตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนแบตนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น AirPods ที่เปลี่ยนแบตเสร็จแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ อันนี้คือกล่องนะ เมื่อกี้ที่เป็นแม่เหล็กเต็มเลย อันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บางจุดที่เป็นซอกเล็กๆที่แม่เหล็กเข้าไปเงี้ย ผมเอาออกไม่ได้หมดนะครับ แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะ ตามบ่าเนี่ยออกให้ได้หมดเลยนะครับ ทั้งนอกทั้งใน แล้วก็ใต้กล่องก็สะอาด ไม่เขียวแล้วนะ ส่วนหู ถ้าเห็นตอนแรกก็จะดำเป็นคราบเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอี่ยมแล้ว แล้วก็ผิวก็ยังเงาอยู่ ผิวยังเงาอยู่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ ตรงนี้ที่ตะแกรงยังตันอยู่นะครับ ผมก็ไหนๆก็ทำให้ดูเลยดีกัน เวลาทำความสะอาด AirPods ที่ถูกวิธีนะครับ ในส่วนของตะแกรงพวกนี้เราไม่ควรเอาแปรงชุบน้ำยาแล้วก็ป้ายลงไปนะครับ เพราะจะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันลงไปข้างใน พอลงไปข้างในมันก็จะเกิดทำให้หูก็เสียหายได้ อาจจะด้วยเรื่องเสียง เซ็นเซอร์ก็คือเวลาเรายกหูขึ้นมาบางทีมันไม่ connect นี่ไงครับ อันนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ ถ้าเปียกเยอะมากเซ็นเซอร์ก็เสียเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ โดยปกติเรายกหูเข้ามา พอเขาประกบหูปุ๊บ เสียงก็จะตัด แต่ถ้าเยอะมากเซ็นเซอร์ไม่ตัดก็น้ำเข้าไป ที่ผมใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ากาว OCA ลองไป search ดูนะครับ จะมีทั้งหมดหลายเบอร์อยู่นะครับ ลองดูตามความเหมาะสม แต่ที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ตัว Hard OCA Hard เขาจะมีเนื้อแข็งไม่ยุ่ย เนี่ย เราก็ กดลงไป แล้วก็ดึงช้าๆขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ สิ่งสกปรกก็จะติดขึ้นมาเลย ตะแกรงไม่เสียทรงนะ ตามหลักการทำความสะอาดต้องให้สิ่งสกปรกขึ้นมาข้างบนนะครับ อย่าดันลงไปข้างล่าง ทำให้ตะแกรงเสียทรง หรือร่วงเข้าไปตันข้างใน แล้วจริงๆไม่ควรใช้ของเหลว เห็นไหมครับ จะเอี่ยมแล้ว ดูอีกข้างนะครับ อีกข้างก็จะประมาณนี้ ก็ใช้เหมือนกัน ถ้าตรงนี้ตันก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงเบานะครับ เท่านี้เอง แล้วก็ใช้สเปรย์530 เช็ดอีกครั้งหนึ่ง สเปรย์530 แบบนี้ครับ ไป search หาได้เลยครับ สเปรย์530 ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ถ้าทำความสะอาด AirPods เช็ด อย่าใช้แอลกอฮอล์ เพราะว่าถ้าแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าตรงนี้กาวแยกนะครับ เขาจะไหลเข้าไป ก็ทำให้หูเสียง่ายเหมือนกัน เท่านี้เองกลับมาน่าใช้แล้ว ดีกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าใครเห็นคลิปตอนแรกก็จะเห็นนะครับ ว่าตอนมาตอนแรกเป็นแบบไหน ส่วนของกล่องผมไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าดึงเคสไม่ออก โดยปกติเคสตัวไหนที่ดึงไม่ออกนะครับ มันจะมีร่องอยู่แถวนี้เนาะ ผมจะใช้ ลมอะครับ ยิงเข้าไปตรงร่อง เพื่อให้เคสขยายแล้วก็ดึงออก แต่อันนี้ไม่ออก น่าจะติดกาวมา น่าจะนะครับ อันนี้ก็เลยทำความสะอาดได้แค่ช่วงที่ผมเห็น ข้างนอกผิวไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ที่เหลือเดี๋ยวเทสชาร์จแล้วก็ส่งงาน เสร็จแล้วครับ